เนาะ
ปังได้ครับพี่น้อง
มันจะไปหอดผมบ่
สิมีซีมบ่ครับปลาข้าวเอาหลุมหลุมคุณคือว่ายางลงไปเองเลยนะครับ
ผม
เออยางลงไป
นี่ละ เพราะว่าผม
เอา
บ่ถนัด
เอาไป ฮึบ โอ้ย วาดแหซ้ำซุ่มนี่ห้าขวงเอ้ย
บ่บานบ่บาน ได้อยู่ได้อยู่บาน
เอาพี่น้องเราติดตามครับว่า เป็นยังไง สักครู่ครับสักครู่ เอ๊ะ
เอ้ย
โอ้ยเอาบู
อ่า เอาแรกหนึ่ง
อันนี้ อันนี้ฝีมือลุงนัทนะครับเป็นก้อนนั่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 น
เออ
เอาอย่างแน่เหรอ
สอง
ปลากระแยงโอ้เดี๋ยวปลาคำมึงหาขวงวะ เอาหอดปลากระแยงใส่ไว้เดี๋ยว เนี่ยนะเอาแต่เพี้ยน
สาม
เอา
เพียน
หมดไป
นั่น
ยังยัง
ท่านหมดอีก
ยัง
โอ
เอ้ย้
ยบาดนิดหน่อยหมอสีบาดนี้ยังนะ แก้มดำๆนะ
เอ้ย
เอา โอเคพี่น้องเอาท่านเบิดอีกเลยโอ้ยังเหลือมีเสียงอยู่
อ่า เอ้ย ห
เอา
มดแล้ว ไป
อันนี้ก็
ไปมองไหน
เดี๋ยวเข้าไปข้างใน
วันเหียงเดียวครับนี่ เอาพี่น้อง บัดนี้เขาสิไปเอาปลาข้าวนะครับหมองโยนลงที่แรกนั่นลุมนั่น ลุมปลาข้าวอยู่หน้ารถนะ
วานรัดกันเลยนะ
ไปเอา ไปงมเบิ่ง คิดว่ากองไอเล่นี่หันละงาใหม่ <laughs> งาใหม่ <laughs> ไป
เดี๋ยว
ผมมาเลยเนี่ย
หาปองออกมาพ่อ
ผมมาเลยเนี่ย ผมมาแต้มหนึ่งเลยนะ โอ้ ตะเพียนตะเพียนตาตะเพียน อะไรของคุณนะ
หาปองออกบ่ออก
ปลาสลิดบ่โอ้ปอบมึงเอ้ย
เออ มันสมหัวมันเลยเนาะ ตัวมัน น้ำลมลมมันนี่ แหนี่เนาะ
เอาเอาไปเก็บก็ดอกอายเขา
สมลมแหนี่เว้ย
หลายเตียวเลย
มา
โอ้
ใช่ละ
ใส่ พูดให้กล้องเบิ้งบ่ได้
โอ้ยตัวน้อยๆนึงก็ได้
ว่าแล้วว่าหมอนี่ น้อยตลอดแล้ววะน่ะ
เอ้ ย
โอ๊ย
โอ้โอ
กล้องกล้องไม่ไกลนะกล้อง
แต่ว่าว่าอ้วน
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
มันบ่อ้วนแล้วเนาะ
พี่น้อง ได้เวลาสมมาพระควรแล้วครับ กลับบ้าน
ก็คือ
ได้เติบอยู่ครับ
ผลงานนะครับ
เอาเดี๋ยวเบิ่งนี่ครับ
มาดูผลงานของ
บ่หลายดอก
สามพัน
<laughs> อันนี้ก็ ถ้าผู้ร่วมแข็งก็ได้น้อยหนึงอยู่
อืม
แล้วก็นี่ปลาคอครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านตอนเทออกทั้งเบิดนะครับ ตอนนี้เขาก็ขึ้นจากน้องแล้วมาสองคนสามคนครับตา
อะไรก็ สามสี่คน
มาสามคนครับตาครับ
ห้าคน
เออ นี่พี่น้องเดี๋ยวเขาไปสะเบิ่งอยู่บ้าน
ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ
มันสิ
ฝากกดติดตาม
ได้หลายปะ
เพจหากินซามตาย by ลุงนัท
ไป พี่น้อง วันนี้เท่ครับ ผ่านข่อยเขาสิเท่ให้เบิ่งครับ ว่าไอ้เครื่องถังนี่เครื่องอีหลีเด้น เทออกแล้วมันสิเหลือซ้ำใดว่า น้ำแข็งมันสิหลายก็ได้หรือเขาจะเอาใบไม้ห้องข้างล่างก็ได้ <laughs> ไอ้พวกพวกนี้ตอนแรกท่านตายแล้วตอนนี้แจกเขาหาแล้วครับเนี่ย มาเบิ่งพันข่อยสิเท่ครับบัดนี้ บุ่มเลยบ่ครับ
เอาใส่นี่ก่อนก็ได้
โอ้
ไม่ใช่ชีดน้ำละ
เพิ่นบ่บึ้มครับ เพิ่นสิเอา ออกใส่เข่งก่อน เอา อ๋อมีดล้างน้ำพร้อมบ่คือเฮ็ดดีแท้อีพ่อ อืมโอ้นั่น นี่ครับเบิ่งครับ หลังจากที่ออกจากน้ำแข็งแล้วมันมันอาจสิเหลือน้อยเดียวก็ได้ครับพี่น้อง เอา ก็บ่น้อยเด้ใกล้สิเครื่องเข่งแล้วครับโอ้โหปลาสลิดนะเอายกปลาสลิดตัวนี้พี่น้องมึงนี่ครับ นี่บู๊ยปวด อีพ่อไอ้แม่ข่อย
โอ้ เย็นมือ
ตัวใหญ่ก็ใหญ่เนี่ยแท้ เอา หลายครับหลายอยู่ โอ้ยังเหลืออีกหลายเลยโอ้สลิดปวดอ่ะ
เย็นมือ
นี่ตัวโซ่โอ้เย็น เพิ่นเย็นมือครับเพิ่นเย็นมือ ทนผิดบาดแผลบ่ไหว ขอพักก่อนพะนะว่าอืม อันนี้ ตากล้องก็ให้กำลังใจอย่างเดียวครับ <laughs> ที่เหลือปล่อยเพิ่นเฮ็ดครับ ท่านเบิดเด้อพี่น้อง ไปว่านแหครับมื้อนี้สามคน กับตาผู้หนึ่งนะ ปวดหน้า นี่ครับเพชรฆาต เพชรฆาตมาจากโคราช
ตายไม่กี่ตัวแล้ว
เพชรฆาตเพราะมาจากโคราชพาไปลุยครับ สงสัยตาเล่นของครับ ปกติว่านแหบ่ได้หลายบ่ได้เทียนะ มื้อนี้ได้เกือบเกือบเกือบเต็มเข่งแล้วครับ มีรุ่นนะที่มีรุ่นได้เป็นเข่งอีหลีเด้ครับเนี่ยบ่ได้เว้าเล่นเด้เนี่ย เงินหลายเลยเนี่ย เอาพี่น้องเดี๋ยวรอให้ผ่านก้อยคัดแล้วกันก่อน เฮาเบิ่งต่อว่าผลประกอบการเขาจะได้หลายปานใดครับ
เออได้หลาย ยืนมานี่ก็ชอบตาย
เอาออกมาหมดเลยครับพี่น้องมัน เกือบเกือบเข่งหนึ่งครับ เกือบเต็ม แล้วก็อันนั่นโตพวกที่ยังบ่ทันตายครับบ่ได้แซ่ เดี๋ยวเบิ่งพันก๋อยเขาที่เฮ็ดตัวครับบัดนี้
แซ่บบ่ หิวข้าวบ่บัดนี้
เดี๋ยวพันก๋อยเขาที่มาเทบัดนี้ อันนั้นสิได้ไล่คุบเด้อนะคุณเทลงมา
บ่เท่ดอกแต่ว่าสิเอาไอ้ตะปลานี่ออก ปลาที่มันนั่นออก
อ๋อพี่น้อง ว่านแหเนี่ยครับแหที่แหห่างแหทุกแหแหละ เออยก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 แหขึ้นนะครับ ยกกันเออทักไปไปนะครับมาอุ้ย คักแน่แท้
อันนี้จะพออ้วน
คันมันอ้วนนี่จักสามโลเนี่ยตัวนี้เนาะ
ไอ้คุณอย่าออกเนี่ยนี่ เลอะ เออในสิเลี้ยงเลย
เอา เอาเบิ่ง
ให้ถ่ายถ่ายรูป
เดี๋ยว พันก๋อยเพิ่นสิเลี้ยงให้เบิ่งครับ เพิ่นสิเลี้ยงตามลำดับ ต่อพี่น้องต่อ นี่ครับพันก๋อยเพิ่นกำลังจัดการของเพิ่นอยู่ครับ ผมบ่รู้ดอกว่าเพิ่นเฮ็ดเพื่ออิหยังนะ <laughs> แต่ว่าก็ นี่ที่เด็ดครับ หมอนี่ครับดำคือเลยเลย ประสังเขามีไว้นี่ไหม
หักเลยแล้ว
ใหญ่เลยครับตัวนี้ หนักจนหนักมือแล้วไป ว่ามันจักสามโลสองโลแต่ว่าถ้าอ้วนก็นี่จักสามโลละ แล้วก็มีปลาคอมันนะครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง กะ
อืม
คลิปนี้กะฝากไว้
นี่เอา ถ่ายเอา
ให้
ยังว่าตายอยู่เลย
ติดตามนี่นะครับฝากติดตามเพื่อเก่าแล้วครับ กดไลค์กดแชร์ให้แน่หากินซ้ำตายใบลุงนัท ถึง YouTube ถึงเพจ Facebook ครับ ครับ กะสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ